นี่ หน่อต้ม เอาหน่อหลังบ้านนี่มาต้ม อีเฮ็ดหน่ออัน หน่อซุ่มหน่อปานนั้นยังออกเต็มหั่น กินก็บ่แพ้ อันนี้มาต้มแล้ว ต้มแล้วมาเฮ็ดหน่ออั่ว หรือว่าหน่อยัดไส้นั่นแหละ ลาวฮ้องหน่ออั่วก็ได้ หน่อยัดไส้ก็ได้เด้อ หลังบ้านนี่กินก็บ่แพ้ เฮ็ดหน่อส้มแด่ แกงแด่ อันนี้มาเฮ็ดหน่อยัดไส้ หางบักใหญ่ๆ นี่ปอกมันก่อน ปอกแล้วจะเอาเข็ม หรือว่าไม้จิ้มแข้วก็ได้ เข็มก็ได้ เฮียน เฮียน เพิ่นฮ้องเฮียนหน่อ หรือว่าจักหน่อหั่นแหละ หางใหญ่แท้ใหญ่ว่านี่ เฮ็ดสามหางเนี่ย ต้มสามหาง หลายกินบ่หมด มันบ่ค่อยมีประโยชน์เท่าใดแหละหน่อ แต่ก็แซ่บเด้ หวาน หน่อหลังบ้าน อันนี้แท้บ้องมัน อันนี้ บ้องมันจะเอาไว้อันนั้น จะเอาไว้อันซ่าใส่มะเขือ มันยัดบ่ได้บ้องมัน ก็เลยเอาไว้ซ่าใส่มะเขือ เนี่ย ล้างอีกอัน หั่นๆ ให้เบิ่ง ต้องเบิ่ง มันนี่ปอกกันแล้ว แล้วเราก็เอาเข็มมาเฮียน เพิ่นฮ้องเฮียนหน่อ เฮ็ดจั่งซี้ให้มันแล้วๆ นี่ เพราะอันนี้มันจิยาวโพด ถ้าเฮาเฮ็ดสุดพี้นะ เฮ็ดอันหน่อนะ คืออีตัดเกิ่งนี่แหละ บัดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเฮาเฮ็ดสุดพี้มันเอาทอดมันบ่สุดหม้อข้าง เอาเข็มนี่ หรือว่าไม้จิ้มแข้ว ไม้จิ้มฟันก็ได้ ขีดๆ สิ ขีดมันเป็นจั่งซี้ เฮาจะได้เอาซี้นยัดนี่ เอาซี้นยัดแล้วก็ไปทอด ไปจืนไปทอด เป็นจั่งซี้ เอานี่ นี่ ซี้นยัดเข้าในนี่ จั่งซี้แหละ อันนี้คือเฮ็ดสองท่อน อันพี้ตึมต่างหาก เพราะมันยาวโพด อุ๊ย ตายไหม นี่ตึมซวงหนึ่ง มึงตำซี้นละยัดละเฮ็ดหื้อเบิ่งเน้อ มีซวงหนึ่งมันยาวโพด ก็อีตัดเกิ่งนี่ เดี๋ยวเอามีดก่อน มีดก็บ่ค่อยคมซะ ปาดสิ อันนี้คือได้ช่วง ได้นี่ก็ได้ช่วงหนึ่งละ อันนี้ก็ได้ตึมช่วงหนึ่ง นี่ป้ายมัน มันจักอ่อนนี่ เฮาก็ตัดหางมันนี่ทิ้ง ปอกออกตึมก้านมันก่อน มาตำเครื่องอันจิเฮ็ดหน่อยัดไส้น่ะ ก็มีหอมขาว หอมแดง เกลือ กับมะเขือแห้งนี่ มะเขือแห้งที่ว่าเอาแช่ตู้เย็นแล้วมันจิพลอยนะ อันนี้ก็เอาแช่ตู้เย็นมาเด้ มีคนแนะนำมา เป็นบ่ใส่หลายปานใดแหละ ย้านอีเผ็ด เด็กน้อยจิกินนำ เท่านี้ก็พอ ก็เปื่อยพลอยเนาะ กรอบเนาะ เอามะเขือแห้งใส่ตู้เย็นก่อน แต่ใส่ไว้เหิงหน่อยหนึ่งเนอะ หลายมื้อเติบ กินยามใดก็ออกมา ถ้าเฮาบ่เอาแช่ตู้เย็นนี่ โอ้ย เอาใส่ครกไม้นี่ตำบ่แหลกแหละ ต้องได้ใส่ครกหิน มึงไก่ไหม หายบ่หาย เซา ตำแล้วก็เอาแป้งนัวใส่นิดหนึ่ง กระโดดปิว
บ่
จนปิวหดขาอีแม่มัน มันก็เอาซี้นใส่ ซี้นโม่บดนั่นแหละ เอาแช่ตู้เย็นมันเป็นน้ำแข็งก็เลยมาแช่น้ำ เอาซี้นโม่ใส่ ซี้นบด ตำเข้ากันแล้วก็เอายัดหน่อเอาไปทอด ทางกลางมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ เอาก่อน เอาอันหนึ่งยัดค่อยเบิ่ง ไข่ใส่แก่นหนึ่ง เอาไข่ใส่ก็คือหื้ออันซี้นมันจับโตเป็นกันเป็นก้อนนั่นแหละ เฮาคิดว่ามันจาง เฮาก็เอาอันน้ำซีอิ๊ว น้ำมันหอยหยังก็ได้เติมเข้าไป เมื่อกี้ก็เติมอันนี้ไปแล้ว ย่านมันจาง พอดีแล้วบัดนี้บ่จางแล้ว แล้วละเป็นอันนี้ใน นี่ก็ถึงอันที่ข้อยจิยัด นี่หน่อที่เฮาอันเฮียนมานี่ เป็นอันนี้แหละ หน่อเป็นจั่งซี้แล้วเฮาเข็นจักๆ มัน นี่ มันเป็นจั่งซี้ เฮาก็ตีทางกลางนี่ โอ้ย ตาย จีกแล้ว ตีทางกลางนี่ก่อน ตักไส้นี่ใส่ ใส่สาหร่ายโพดไปนิดนึง มันก็จะเป็นแนวนี้ เบ่งๆ แต่ในนี่ก็เป็นซี้นหมดแหละ เมื่อเฮาก็ไปทอดน้ำมัน แม่ก็นี่แม่ตีให้เป็นองค์ลงหน่อยนี่ก่อน องค์ลงมันใหญ่ๆ นี่ ตีองค์ลงสิ ซี้นหมูยัดเข้าไป ถ้าเฮาใส่น้อยนิดนึง เฮาก็จะหุบมันได้ แล้วเฮาก็เอาไปทอด นี่แท้หางมัน อันนี้มันอ่อน หางหน่อ หน่อสามหางนะ เฮ็ดได้บักหลายๆ มันหางใหญ่ ตัดเกิ่ง ตัดเกิ่ง โอ้ย อันนี้แตกแล้ว มันหลุด นี่จะเอาไปทอดละมันนี่
ชมหน้าตา ก่อนทอด
หน่อยัดไส้ มันนี่ก็อัน จิทอดละ ตั้งน้ำมันฮ้อนแล้วก็จิเอาหน่อลงทอดละ โอ้ย ทอดทีละสามอัน ทอดจนกว่ามันจะแห้มจะสุก เฮาคิดว่ามันจิแห้มก่อน เฮาค่อยปีนมัน มันก็นานแห้มอยู่ กิ่งมัน ເຈົ້າ ມະນາວມາແລ້ວ.
ມາອອກກ້ອງໄດ້ແລ້ວ.
ເຈົ້າ. ຄົນມະນາວມາແລ້ວຫັ້ນ. ບາຍບາຍເລີຍ ກ້ອງ. ສະຫວັດດີຄ່ະ ກ້ອງກ່ອນ.
ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ສະຫວັດດີຄ່ະກ່ອນ. ແມ່ນຫຍັງ ແມ່ນຫຍັງ? ໂອ້ຍ ສະຫວັດດີຄ່ະກ່ອນ ສະຫວັດດີຄ່ະກ່ອນເລັວ. ສະຫວັດດີຄ່ະແມ່.
ໜາວໄປໄຫນມາ?
ໜາວໄປຫຍັງມາ?
ໂຮງຮຽນ.
ໄປໂຮງຮຽນແມ່.
ຈາກຄວາມ
ບ່ອນທອດນີ້ກິນບໍ່? ກິນບໍ່? ກິນບໍ່? ໜາວກິນບໍ່? ໜາວກິນບໍ່? ໜາວກິນບໍ່ຫັ້ນ? ໂອ້ຍ ໝົດຊິສຸກແລ້ວເນາະ ໝົດຊິສຸກແລ້ວເນາະ. ພໍກ່ອນກໍໄດ້. ເອົາ ໜາວກິນໜໍ່ຈິ້ມນ້ຳປາບໍ່? ບ່ອນເຮັດໃຫ້ມາ ມາ ຈິບຢູ່ໄຫນຫັ້ນດູ.
ໜາວໄປໄຫນມາ?
ໜາວໄປໄຫນມາ? ໜາວເອົາໜໍ່ຈິ້ມນ້ຳປາ ອະລ່ອຍນະ ຈະບອກໃຫ້. ບ່ອນໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງ ບ່ອນໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ຫາເລີຍ ງຳງຳງຳເນີ້ຍ ດູຊິ ໜູ ໜູ.
ທຳວັນນີ້ພີ່ນ້ອງມາຊຸມເຂົ້າ ຊຸມເຂົ້າກັນກັບໄອ້ຄົວໜໍ່. ລຸງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ອອກຄລິບເຫິງ ກໍບໍ່ສຳບາຍ ເປັນທ້ອງຂີ້ຮາກ <coughs> ວ່າແລ້ວກໍອື້ພ້ອມ.
ນາວອີ່ມຍັງນາວ?
ເນາະ ມາໝົດ ຊຸມເຂົ້າຊຸມນ້ຳ.
ຫຼາຍເກີນ
ເຫັນແຕ່ງ່ອນ ເຮີ້ຍ ເປັນຮູ້ເລື່ອງຫຍັງ.
ໄປທ່ຽວເບິ່ງເຮືອບໍ່? ປືດ ປືດ ປືດ
ໄປຖ່າຍ ບໍ່ຖ່າຍ.
ມາເກັບເນາະ ມາເກັບ ນັ້ນກໍປະຫວັດເພິ່ນເຂົ້າ.
ປລື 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 ສວຍບໍ່? ຢາກໄປບໍ່? ຢາກໄປບໍ່?